สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mist Survival หมอกมรณะของเรานะเรา ซึ่งตอนนี้เราจะออกไปหาฟาร์มของกัน ซึ่งก่อนจะไปฟาร์มก็ต้อง อันนี้ฮะ ทำไฟก่อน เราต้องทำไม้ไอ้ทอสสิ ไม่มีไฟฉายใช้ก็ต้องใช้ทอสนั่นแหละนะฮะ อ๋อแล้วก็แถวนี้บอกเลยว่าเถื่อนจัดนะฮะหมาป่า โคตรจะเยอะเลยด้วย ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกซอมบี้นอกจากหมาป่าแล้ว หมาป่ามันออกได้ทุกเวลา แต่แถว เมืองหมาป่าจะไม่อยู่นะฮะ สติ๊กอยู่ไหน เวลา นี่นะฮะเวลากลางคืนโคตรจะแบบดูยากเลย กี่ชิ้นวะเนี่ย ได้ไม่เยอะ <laughs> เราตัดทิ้งไว้เลย แล้วจะเอาแค่สายติ๊กอย่างเดียว ใส่ไว้ ก็พร้อมใช้งานครับ กด F เพื่อจุดนี่เรียบร้อย ตัวนี้ยังตัดไม่ขาดเลย เฮ้ยล็อกเวียนตรงนี้ก็มีเหรอ ลงมาอยู่ทำไมไม่เห็นมันเนี่ย แล้วอย่างน่าคือตอนนี้ผมขาดแคลนน้ำ <laughs> อาหารโคตรเยอะแต่น้ำไม่มี เวทอะไรแล้ว เข้ามากินเข้าไปก่อน ระหว่างน้ำคือแบบเหลือไม่เยอะเราก็ไปหาของ รอกันเลย ซึ่งตอนนี้ขอเก็บของก่อน ผ้าไม้ขีดไฟนี่เราไม่ใช้อยู่แล้ว อาหารนี่เก็บไปให้หมด มีช่องเหลือเก็บมีพกไหม มีนี่ ไปฮะเราเอาขวานไปด้วยเผื่อได้ทำไอ้ไม้สติ๊กในภายภาคหน้า แล้วก็ที่ที่เราจะไปนี่ผมยังไม่ได้ดูเลย ผมไม่เดินจะมาป่าหรอกมั้ง ถ้าเดินตามถนนไปเรื่อยมันจะเจอเมืองไง เฮ้ยเดี๋ยวถ้าตรง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ผมเดินมาประมาณตรงนี้ถ้าเดินตรงนี้ จะไปเจอเมืองตรงนี้ งั้นเราไปเดินไปตรงนู้นแหละนะฮะโอ้ ไปดูเมืองกัน ไป โอ้มันก็เป็นที่อยู่แหละนะฮะ ไม่มี ของให้ไหมครับเฮ้ยอาหาร ก็ เนี่ยทำไมเวลาออกรถแล้วมัน ออกก็ต้องกด F อยู่แล้วไงแล้วทำไมไฟมันดับเองวะ เฮ้ยปืนโป๊ะ กับกระสุน เอาละเอาปืนออกมา จะได้ไม่เต็มกระเป๋า3ใช่ไหม รีโหลดฮะ ตัดกระสุนแล้วลงไป ใครด้านหน้ามาแล้วยิงให้หมด แต่คงไม่มีใครมา <laughs> มาซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามายังเมืองแล้ว โครงการคือจะมาหาน้ำก่อน เชือกไม่เอาฮะเราต้องการแค่น้ำก่อนน้ำออกก่อนชีวิต <laughs> เอ้น้ำมันไม่อยู่ในสถานที่แบบนี้หรอกนะฮะน้ำจะอยู่ส่วนมากอยู่ในเก๊ะหรือ หลังรถอะไรประมาณนี้มากกว่ามันไม่น่าจะอยู่ในแบบไอ้ของแบบนี้ มันไม่วางทิ้งแบบนี้หรอกน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญ เสร็จเล็ก ผ้า ต้องได้ใช้สิ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้ได้อะไรมา ไปกินข้าวก่อน มอบ ไอ้เนี่ยอะไร อะไรอ่ะ ทิ้งฮะไม่รู้เรื่อง แหม ไม่มีไอ้นี่ เอาผ้าก็ แฟบอ่ะ นี่ตรงนี้มีบ้าน บ้านเข้าไม่ได้แล้วทำไว้เพื่ออะไร ไม้ไม่เอา แบตเตอรี่ ข้างหน้าเข้าไม่ได้ข้างหลังก็น่าจะเข้าไม่ได้ ไม่มีผมไม่เอา วิ่งรถ ข้างในไม่น่าจะมีอะไร ว่าแหละ ไม่น่าเข้าไปเลย น้ำมาน้ำตอนนี้ผมต้องการน้ำ เอาบ้านนี้มันโล่งเลยนี่หว่า เอาแล้วอะน้ำเรา เฮ้ยเดี๋ยว มีข้างในไหม เหมือนเข้ามาแล้วเฮีย โอ้คนละที่ ไอ้เหล็กตัวนี้ทำไม เอาไอ้นี่มาข้างหลังเลยดีกว่า นี่ฮะเราต้องหาน้ำ น้ำอยู่ไหน เก็บไป วิ่งเดี๋ยวได้ อุ้ย ไอ้หุ่นใครมาวางหุ่นไว้วะเนี่ย โอ้โห ตกใจหุ่น ยืนสโลแกนอยู่เลย น้ำน้ำน้ำมีแต่อาหาร เฮ้ยมีเสื้อผ้า เยสตอนนี้เราใส่เสื้อไอ้ กันฝนอยู่ เอ้าเราเจอกล่องเฮ้ย ปืนปืนปืน ไอ้ปืนเก็บไป เป็นช่องไหนมาช่องสี่ reload นะฮะนี่บอกเลย ว่าเฟี้ยว กล่องเรียบร้อย นั่นคือ เราสามารถเอากล่องนี้ไปได้นะแต่ มันจะลำบาก เพราะฉะนั้น ไม่ไปไม่เอาไป ปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ ห่างกระป๋องเก็บมาก่อน ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน ไม่เจออะไรไหม เทปกาวไม่เอา ไม่ อะไรบดินสอไป marker ให้เก็บไป อันนี้กระสุน ไรเฟิล ไม่เอา ไอ้นี่กระสุนไอ้นี่เอาดีกว่า เข้ากินไป ขนมนะฮะไม่ใช่ข้าว มาเอาเดี๋ยว มาแล้วก็ reload หนึ่งนัดก็เอา ไปบ้านหลังต่อไปฮะช่วงนี้เรามาฟาร์มก่อน ทางนี้ เฮ้ย เอาไอ้หมอกเขียวนี่ว่า เฮ้ย อะไร อะไรแวบๆโอ้โห ดงผีกันเลยในทีเดียวเชียว โอ้โนคือดีนะที่เขาเตือนแบบมีแก๊สพิษข้างในนี้ ถ้าเราสุรุ่ยสุร่ายเข้าไปนี่ ตายทีเดียวเชียวเลย โอ้โห ไม่เข้าก็ได้เว้ย เขาก็ว่าแล้ว เนี่ยมีแก๊สพิษเอาจริงเรามีหน้ากากกันแก๊สนะแต่ผมไม่ขอเข้าไปเพราะอะไรไม่มีประสบการณ์นะฮะ เข้าไปก็ตายหาพอดีสิ ไม่มีกับข้าวเอาเสล็จเก็บไม่ได้ กับข้าวใช้อะไรแทนดี เยอะจังเว้ย กระเป๋า เก็บของพอดี อะไรบ้างเสร็จเก็บมาเดี๋ยวนี้รู้สึกจะได้ กับข้าวฮะนี่ แต่ตอนนี้คือน้ำอยู่ไหน นี่ ได้ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเป็นกับข้าวกับแบตเตอรี่ เดี๋ยวมือลั่น จุดใหม่ก็ได้เว้ย บุหรี่เราไม่สูบนะฮะเราก็จะไม่เก็บ กระสุน9 มม.จะได้จะดับ เฮ้ยน้ำอุ้ย เจอสักทีน้ำของข้า ว้าขอแห้งตั้งนานน่ะ ดื่มสักหน่อย <laughs> เอาละ เก็บกับข้าวเรากลับมา ชั้นล่าง เฮ้ยผ้า ไว้ทำทอดนะไม่ใช่อะไร ห้องต่อไป เฮ้ยเจอตกปลา เราไม่ใช้ นี่กระสุนตัวนี้2 นัด เฮ้ยเอารีโหลดเอามาเต็ม เย็ดเลย อันก็ไม่เอาอ่ะ หรือจะเอาดี จุดไฟขึ้นมาฮะอีเดือนเดียวเราก็จุดได้ แล้วนี้ก็ต้องทิ้งสิ พกไปเลยเก็บไป เอาเดี๋ยวอันนี้ฉัน เฮ้ยเดี๋ยวตู้ เฮ้ยถุงมือ อันนี้ถุงมือกันน้ำบอกว่าเธออะไร แล้วก็มี กระสุน9 มม. รีโหลดฮะมายัดไว้ก่อน ออกแก๊สเรียบร้อย ก็เอาเสล็กเรากลับคืน <laughs> เราจะฟาร์มในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น มั้ง <laughs> ฟาร์มไปมั่วนะ ตัวไรเฟิล เก็บมา นี่เป็นยาว บุหรี่อีกแล้ว ไม่มีอะไร ไปที่ต่อไปกันเลย เฮ้ย อันนี้ใช่ถังเก็บน้ำไหมหรือ2 ลิตรเลยนะฮะเอ้ย1 ลิตรดิ ถังเก็บน้ำหรือถังเก็บน้ำมันวะเนี่ย เดี๋ยว มีไม้ขีด โอ้ไม้ขีดกล่องหนึ่งคือมันเก็บเป็นก้านไม่ใช่เก็บเป็นกล่องโอเค นี่เดี๋ยวไอ้ถังน้ำไหมแล้วเราก็จะเอาไอ้นี่มา น่าจะเป็นถังเก็บน้ำได้โอ้กับข้าวโคตรเยอะแล้วช่องเก็บกระเป๋ามีแค่นี้เอง โอ้เซ็ง เอาละฮะเราเจอโบสถ์ ข้างหลัง ไรเฟิลกับ ตัวนี้ ค่อย ไปดูในโบสถ์ก่อนมีอะไรไหม มีแต่คัมภีร์ ดูก็เปิดไม่ได้โอ้โหที่พักพิงเฉยๆนะฮะ มีอะไรบ้างไหม เฮ้ย ตรงนี้ที่ใหม่นี่หว่า ผมขอเซฟไว้ก่อนนะฮะเพราะ กลัว ซีมงเท่งอีกนะ ที่นี่เป็นโรงนาว คงมีตัวอะไรนะ เฮ้ยโอ้ยแก๊สพิษอีกแล้ว น่าจะมีของอะไรในนั้น แต่เราไม่ได้เพราะ เข้าไปไม่ได้เตรียมอีกมียาก โอ้หลุย เอามีสองรอยแบบนี้เลย เคมีอะไรโอ้ ก็สูนไอ้นี่เลย ช็อตกันล่ะ อยากได้ปืนช็อตกันแต่ เราไม่มี ช็อตกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปทำไม ตัวอะไรในนี้ไหมเนี่ย โคตรหลอนเลย เดี๋ยวคือตรงนี้เราสามารถทำเป็นบ้านได้ แต่โคตร จะไม่น่าอยู่เลย แต่บ้านดูดีนะ บ้านหรูหราดี มีห้องใต้หลังคาด้วย ประเด็นคือ ไม่มีของเลยเลย โอ้ พระเจ้าช่วย ไอ้ขึ้นมาเอาทางออกทางออกทางออก ออกข้างหลังก็ได้เว้ย นี่มีบ้านหมาด้วย นี่เราสามารถย้ายได้แต่ เราไม่ย้าย เอาละซึ่งตอนนี้เรา โอ้โหเพิ่ง3 ทุ่มนะฮะ ก็ น้ำเรามีพอ นี้แล้วเดี๋ยวผมจะขอกลับบ้านก่อนเลยดีกว่านะคือเราไม่สามารถอยู่ได้แล้ว คือเราจะกลับบ้านไปดีกว่าเพราะไม่อยากอยู่นานนะมันกลางคืนกลัวหมอกลง แล้ว ซีมองเทงเอาสิ เอาละฮะระหว่างที่ผมเดินไปเดินมาก็ <laughs> หลงทางอีกแล้วแล้วก็มาเจอ บ้านใครวะเนี่ย ไม่รู้นะฮะบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มีโอ้ยเจแล้ว โอ้โหตอนหน้าต่อตา แล้วคือตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นไหม เฮ้ย หมีมันเห็น ไอ้ติด เข้าบ้านละเข้าบ้านอุ้ยมีเห็นโอ้โห เห็นเช่กลางคืนด้วยเกือบตายโอ้โอ้แล้วคือตอนนี้ ถอยก็จะหมดโอ้ยไม่น่าลงตังมาเลย ตาม GPT marker แต่ไม่ได้ mark เย็นเช่เกือบตาย หมีอยู่ไหนวะเนี่ย วันนี้หมีเจ้าอยู่ไหน โอ้ย อุ้ย วิ่งหนีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่นี่นะ มาดิเขามาดิ เห็นไหมนี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ยหมีหัวหมีโผล่แล้ว แล้วคือมันมีเอายัดเข้มีทางออกทางเดียว แล้วทำไงเนี่ย มีเข้าบ้านได้ไหม ยิงตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ด้วย ทุกคนนะรู้สึกว่ามีจะไปแล้วนะ ใช่ไหม ประเด็นคือมันมืด ไม่ใช่เดินไปจ้าเอ๋มันเด้อ โอ้โหไม่น่าหลงทางมาจริงๆเลยเนี่ย เอาละงั้นฟาร์มของถ้าได้ยินเสียงก็วิ่ง เท่านั้นแหละ รถไฟเฮ้ยกระเป๋าอ้าว คุ้มค่าที่หลงทางมา ที่เดียวเลยสุดว่าของข้างใน วาย ปิดประตูด้วย <laughs> กระสุนช็อตกันเฮ้ย12 นัดเลยด้วยเจ็บหัว เติมอีกแบบกินอะไรดีกินกับข้าวไป เอ้า เวนแล้วไงฮะ ไฟหมด โอ้โห บ้านยังไงล่ะทีเนี้ย คือของที่นี่ไว้เดี๋ยวมาฟาร์มกัน ที่ใหม่ดีกว่าเดี๋ยวคราวนี้ผมขอกลับบ้านก่อนนะเพราะไฟหมดแล้วคือต้องไปอยู่แถวบ้านน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่แถวๆนี้ คือบอกเลยโคตรอันตรายเลยแถวนี้ เอาละฮะแล้วสุดท้ายผมก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย นั่นคือประเด็นตอนนี้ เราต้องคราฟ ตู้คราฟก่อนดีกว่านะเดี๋ยวทำไอ้ตู้คราฟไอ้ตู้เวิร์กช็อป นะเพราะมันอาจจะมีของเครื่องกรองน้ำหรืออะไรสักอย่างให้เรา แล้วไอ้นี่มันใช่เครื่องกรองน้ำไหม ไม่น่าจะใช่ได้เป็นการต้มน้ำไหม เอางั้นเดี๋ยวทำไอ้ตู้เวิร์กช็อปก่อนพี่ นี่เราจะทำไปข้างบนกันเลย ใช้ไม้แผ่น เศษเหล็ก 5เศษเหล็ก10แล้วก็ไอ้ตัว กล่องเครื่องมือ10มี9โอ้โหเยอะๆฮะเดี๋ยวไปหาไอ้ไม้แผ่นก่อนดิ เว้ยไม้แผ่นต้องใช้ท่อนสูงคือเราตัดไว้เยอะฮะบอกเลย ท่อนสูงท่อนสูง แล้วมันจะเหลือให้ไหมเนี่ย นี่ไง เก็บมา สูง โอ้โหบอกเลย น้ำหนักโคตรเยอะ 80 คือแบกไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้มันเป็น นี่ไม้แผ่นตัวนี้ เรื่อยเรามี เดี๋ยวต้องวางไอ้นี่ เฮ้ยมันต้องใช้เรื่อย เรื่อยอยู่บนบ้าน นี่ไหน อ๋อนี่ ช็อตกันเก็บไป ใช้เกียร์น่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปดูก่อนตัว16โอ้โห ตกใจเยอะ16ใช่ไหมนี่ก็ใช้มันก็ได้8เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราหา เส้นเหล็กเก็บ กระสุนเก็บไป นี่หนึ่งท่อนเพิ่งวางทิ้งไปเมื่อกี้เลย นี่ก็อีกท่อน บอกเลยตอนนี้ก็จะแบกน้ำหนัก มา16ชิ้นสุดท้าย เฮ้ย8ชิ้นสุดท้าย ไปเราก็ไปทำตู้ช็อปกันว่าจะมีอะไรให้เรา ค้าบ้างนะ ตอนแรกน่าจะทำไปตู้ช็อปหรืออะไรกันก่อน แล้วก็ไปฟาร์มทรัพยากร คือมันอยากได้ไอ้เนี่ยน้ำนะฮะ เฮ้ยน้ำหมดละ เฮ้ยอะไร เอ้า ไม้ก็16หรือมันขาดอะไรในการซ่อม เฮ้ยเอ้า โอ้กดผิดไปใช้ขวาน โอ้ย คือบนไม้คนละอันโอ้ยอ๋อ แล้วไปดูทำมาเนี่ย ไฟบูทคืออันนี้เป็นเปลือกของไม้ เรากดน่าจะกดตัวนี้แล้วไปกดตัวนี้ โอ้โหบอกเลยนะว่าตอนนี้ คือเลื่อยไม้ตัวนั้นแค่16แผ่นเนี่ยคือใช้เวลาไป45นาที แล้วคือ ทั้งอาหารทั้งน้ำอะคือบอกเลยน้ำตัวนี้ไอ้ตัวน้ำนี้ไม่ใช่น้ำสะอาดนะฮะคือไม่รู้ว่ากินอีกต่อไป แล้วจะซี่มองเท่งไหม ตอนนี้คือกินแค่ประทังชีวิตเฉยๆอันนี้ผมไปตักน้ำจากไอ้ลำธารมาเฉยๆนะฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะรอดถึงไหนกันนะครับ เราจะไปซ่อมไว้ทำตัวช็อตกันต่อ นี่ทำให้เสร็จไปซะ จบ จบเอ้ยทำไมเลือดมันลดเนี่ยนี่โต๊ะเวิร์กช็อป รู้สึก ที่เราไอ้ข้าวที่ได้เอามาที่มันเป็นถ้วยอ่ะ มันหายไปจริงๆนะฮะ ข้าวมันที่มันใส่ถ้วยอยู่อ่ะคือพวกนั้นมันจะไม่สามารถอยู่ ได้นานนะฮะคือจะแบบ มาแล้วก็หายไปเลย ก็มีอาหารกระป๋องกินก็กินไป อาหารกระป๋องคือมันเก็บได้นานนะฮะมันอยู่ในกระป๋องพวกที่มันเป็นอาหารที่ทำแบบ ออกมาใส่ถ้วยแล้วนี่คือแบบกินไม่ได้นะฮะ คือหายหมด เอาล่ะเดี๋ยวมาดูตู้ช็อป สามารถทำอะไรได้ตะปู นี่ไอ้ตู้ช็อป สามารถทำไม้ขีดได้แล้ว นี่ต้องอัปเกรดเหรอ นี่อัปเกรดด้วย ใช้ไม้10แผ่นไม้แผ่นเศษเหล็กแล้วก็ไอ้ เฟืองนะครับในการอัพ นี่อุปกรณ์ไขควงวะเฮ้ยนี่ไงถัง ตักน้ำแล้วก็ไอ้นี่ถังใส่น้ำมัน แก๊ส มีล็อกพิกด้วย ก็มีอาวุธอ่ะอู้แต่มันต้องอัปเกรด <laughs> อีกแค่มีแต่ ธนูอ่ะ กระสุน นี่ที่ใส่ธนูฮะเราต้องมีตัวนี้ แล้วก็พวกเสื้อผ้า ไฟ โล่เหล็ก ประเด็นคือ เฮ้ยมีขวดน้ำแล้วด้วย ขวดน้ำมาจากไหนวะเนี่ย ประเด็นคือมันไม่มีนี่เลย ที่กรองน้ำอ่ะ มันมีแค่พวกนี้ อันนี้ปลา กับไอตัวอะไรวะเนี่ย หรือหม้อน้ำนี้มันจะใช้เป็น ไอ้นี่เดี๋ยวงั้นเราต้องลองนะฮะ ใช้อะไรไปเนี่ย ต้องลองต้องลงไปข้างล่างใช้เชือก ไม้สติ๊ก ไปหาลงไปข้างล่างเดี๋ยวลองไปทำดู เราไม่ได้ทำไว้ข้างบนหรอมั้ง ทำไว้ตรงที่มันมีร่มนะฮะ ลองมาดูว่ามันใช้ต้มน้ำได้จริงไหม โอ้ใช้ ขาดไม้สติ๊กใช่ปะ ไม้สติ๊กตัวตัดไว้ไหน นี่ไม่ใช่ กี่อันวะ ช่างเถอะ บอกเลยการเอาชีวิตรอดตรงนี้ก็จะลำบากนะฮะ ลำบากเสียจริง ใช้เกียร์นะ5 อัน มี6 อัน คือผมไม่อยากกินไอ้น้ำที่มันสกปรกในแม่น้ำนะไม่งั้น เรามีโอกาสซี่มงทิ้งได้ ลองนี้เผาดูก่อนเถอะ นี่เหรอเดี๋ยวนะ ฟองน้ำ เอากรองแล้วน้ำไปไหนอ่ะ หรือมันต้องมีที่ หรือต้องมีที่กรองกับที่ใส่ไว้ โอ้นี่โอ้นี่เนี่ย โอ้นี่ไงน้ำดีแล้วก็วางใส่นี้แล้วก็กดตัวนี้ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ เอาละครับแล้วก็ซึ่งหม้อนี้เป็นแค่หม้อทำกับข้าวเฉยนะมันไม่ใช่หม้อกรองน้ำนะครับ ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำก็จะมีแบบพิถีพิถันมากกว่านี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะหาน้ำได้จากไหนน่าจะไปหาจากลำธารอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมคงต้องขอยุติเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ